สวัสดีค่ะ กลับมากับJooJoo Ta Channel ค่ะ เย้ ทุกคนแล้วก็ยังคงอยู่กับการ react ในรายการ Lodi X Next Idol นะคะทุกคน อี พี ที่ สิบเอ็ด หรือ อี พี เดียวกับวง Fever นั่นเอง ก็ถ้าทุกคนเห็นหน้าปกคลิปก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะมา react วงSiam Dreamนะคะ ก็วงนี้เรามีการติดตามมาคร่าวๆบ้างนะคะ เพราะว่าเราติดตามช่อง YouTube ของพี่ไอซ์นั่นเองช่องนี้เลยนะคะ ไปกดติดตามกันเยอะๆนะ พี่ไอซ์น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนเราดูแทบทุกคลิปเลยนะคะ ชอบมากๆ แล้วก็แบบได้ติดตามสาม member ใหม่ในวงนี้ด้วย ก็ถือว่าทำให้เราได้รู้จักอะไรเยอะมากขึ้นเลยนะคะสำหรับรายการนี้แบบวงการไอดอลไทยกว้างมากๆ ก็วงนี้นะคะ แล้วก็แบบมารอดูความสดใสเลยนะคะ ในวันนี้เราก็จะตัดในส่วนของคณะกรรมการในส่วนของการให้คะแนนไปนะคะ ก็จะเหลือเพียงแค่ส่วนของ performance เหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้การเรียนของเราจะเป็นยังไงนั้นปะเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลย เย้ ปะ วงSiam Dreamนะคะ ได้นำเพลง MSN หรือเป็นเพลงของ พี่เฟย์ฟางแก้วนะคะนำมา perform ในวันนี้นะคะ ก็เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าโชว์ในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะปะไปดูพร้อมกันเลย โหดนตรีที่คุ้นเคยนะคะ แบบสไตล์คามิคาเซ่ โหท่าเต้นปลุกระดมเร้าใจมากทุกคน
Can I see like that? Can you feel like that?
เจอเธอ on M เมื่อไรเราควรจะแชทเลยไหมหรือต้องแกล้งออฟไลน์
ก็คิดจะโทรเข้าไป แต่เธอก็จะรู้ว่าใครเพราะ เอส เอ็ม เอส ที่หายไป
เป็นโทนเสียงที่ไม่คาดคิด
นัดตั้งวันกินข้าวที่ด้วยกันแอบบอกว่ารักกันดีไหมนะดีไหมนะ
จากวงสยามดรีมมากๆ แบบเปลี่ยนแนวไปเลยนะคะ ถ้าเทียบกับ
Can I tell you like that?
เพลงอื่นๆ ที่แบบทำมา ทั้งหมด
Can I tell you like that? คิดไปทุกวันตอนเช้ามารับฉันตอนเย็นกลับด้วยกันดีไหมนะดีไหมนะ
นี่ร้องทันได้ ไงอะเร็วมากทุก
Can I tell you like that?
คน
Can I tell you like that? It's hard to keep it inside. Can I keep it? Can you keep it?
เธออยู่ใน heart heart ข้างในหัวใจ จนมัน hurt hurt ไม่รู้ว่าทำไม
เธอไอเราพูดไม่ออกได้ไง
ไกน่ารักมาก
เก็บอาการอยู่ใน heart heart แต่ได้ใกล้เธอ มันก็เพลอเพลอแอบส่งเสียงในใจว่ารักเธอ อยากให้เธอรู้ต้องทำไง
คนนี้สวยมากทุกคน แบบเสียงก็คือดีมากเหมือนกัน
ใครๆก็ก็ชอบเธอ
โอ้
เธอก็จะไปชอบใคร
เสียงพี่ไอรอบนี้ดีมาก
แล้วฉันจะทำยังไง
แกล้งทำบังเอิญทุกวันแกล้งเดินชนกันสักทุกครั้งก็หวังให้เธอหวั่นไหว
ถ้าทุกคนเราจำชื่อคนนี้ไม่ได้นะคะแต่ว่าเสียงเขาเล็กมากๆทุกคน
นัดตะวันกินข้าวกันด้วยกันแอบบอกว่ารักกันได้ไหมนะได้ไหมนะ
Can I tell you like that? Can I tell you like that?
หน้าพี่ทอมเครียดมาก
คิดทุกวันตอนเช้ารับฉันตอนเย็นกับด้วยกันจริงไหมนะจริงไหมนะ
ตายแล้ว
Can I tell you like that? Can I tell you like that? It's hard to kill this feeling. Can you feel it?
นี่น่ารักมัมมี่น่ารักมาก
แอบเก็บเธออยู่ใน heart heart ข้างในหัวใจจนมัน hurt hurt ไม่รู้ว่าทำไม
เธอให้เราพูดไม่ออกได้ไงอะ
เก็บอาการอยู่ใน heart heart แต่ได้ใกล้เธอ มันก็เพลอเพลอแอบส่งเสียงในใจ
ว่ารักเธออยากให้เธอรู้ต้องทำไง
อืม อืมจังหวะนี้ต้องพร้อมเพรียงกันมากๆ
อยากหยุดเวลาไว้นานเท่านาน อยากอธิษฐานให้รับฉันไป
โอ้โหโซโล่ดีมาก
เธอจะมีใคร กันหรือเปล่า
ก็อยากจะเมาว่ามีทั้งใจ
เสียดายที่จังหวะโซโล่มันแบบมีน้อยไปหน่อยนะคะทุกคน
แอบเก็บเธออยู่ใน heart heart ข้างในหัวใจจนมัน hurt hurt ไม่รู้ว่าทำไมเธอไอเราพูดไม่ออกได้ไง เก็บอาการอยู่ใน heart heart แต่ได้ใกล้เธอ มันก็เพลอเพลอแอบส่งเสียงในใจ
ว่ารักเธออยากให้เธอรู้ต้องทำไง
ว่ารักเธอ อยากให้เธอรู้ต้องทำไง
วู้ จบแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะ ก็หลังจากที่ดู performance จบไปนะคะ ก็มีหลายๆอย่างเลยที่เราสรุปได้นะคะ ก็สไตล์การร้องหรือการเต้นอะไรก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ แต่ว่า inner ของวงนี้ก็คือยังคงเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคือแจกความสดใสนั่นเองค่ะ ก็คือตลอดทั้งเพลงเราจะเห็นรอยยิ้มของ member ทุกๆคนนะคะ แล้วก็เราว่าท่อนที่เป็นภาษาอังกฤษอะค่อนข้างที่จะร้องยาก แบบร้องให้เป๊ะร้องให้เพราะมันยากมากๆ แล้วเราคิดว่าวงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ แบบสามารถแบบฮุก เพราะถ้าเกิดว่าเราร้องไม่ดีอะเออมันจะเพี้ยนไปเลยนะ เป็นท่อนที่เราว่าร้องยากมากยากมากๆสำหรับเรานะคะ แต่ว่าตอนที่เราดูเราก็เห็นหน้าพี่ทอมเครียดมาก ก็เลยไม่รู้ว่าแบบจะได้รับคอมเมนต์แบบไหนนะคะ เพราะว่าเรามาดูเพียงแค่ในส่วนของ performance เนาะ แล้วก็เพลงของพี่เฟย์ฟางแก้วก็ถือว่าร้องได้คล้ายค่อนข้างคล้ายต้นฉบับนะคะ แต่ว่าอาจจะเอามาปรับเปลี่ยนในสไตล์แบบเออไอดอลอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เลยจะเห็นความแตกต่างไม่มากสำหรับเรานะ แล้วก็ costume หรือแบบสไตล์การแต่งตัวปกติจะมาแนวแบบ colorful ใช่ไหมคะทุกคน แต่รอบนี้ก็มาเป็นแบบแบบออกแนว street นิดนึงก็แบบเท่ๆ cool ๆนะคะ แล้วก็ถือว่าชอบมากๆเลยค่ะ ก็แบบมีหลายๆท่อนที่แบบเขาลองแล้วทำให้เรารู้สึกเออติดหูรู้สึกอินไปกับแบบอินไปกับความน่ารักความสดใสไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าพี่ๆทำได้ดีมากๆนะคะ เราก็จะมารอดูผลมารอดูผลคะแนนกัน เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากดูคลิปเต็มของรายการนี้นะคะ ก็นี่เลยเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ เกิดใครชอบการ react ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับวงSiam Dreamด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ